ซึ่งออฟฟิศที่นี่นะคะจะติดกล้องทั้งหมดเนี่ย 12 ตัวด้วยกัน ครอบคลุมพื้นที่รอบอาคารและภายในทั้งชั้น 1 และชั้น 2 เลย และเหตุผลหลักๆนะคะ ที่คุณเต๋าเลือก location ตรงนี้เป็นออฟฟิศเพราะว่ามีที่จอดรถเยอะค่ะ และกล้องที่เราเลือกที่จะวางระบบเนี่ยก็สามารถจับภาพลานจอดรถได้ครอบคลุมรอบอาคารด้วย สบายใจหายห่วงแน่นอนค่ะ จะเห็นได้จากแปลนนะคะว่าเรามีกล้องเนี่ยตั้งแต่หน้าประตูทางเข้าเพื่อตรวจจับใบหน้าคนเข้าออกด้วย พอเดินเข้ามาภายในก็จะเจอห้องทำงานของพนักงาน ถัดไปก็ห้องประชุม ซึ่งในห้องนี้ก็จะมีกล้องด้วยอย่างน้อยนะคะ 1-2 ตัวด้วยกัน รวมถึงห้องสต็อก ห้องเก็บพัสดุ ห้อง CEO และโซนชั้น 2 ก็เช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่ามีกล้องเนี่ยครบทุกจุดที่สามารถ tracking ทั้งคนและสิ่งของได้ ครบทุกส่วนเลย และด้วยความที่เป็นออฟฟิศที่renovate ทุกอย่างใหม่หมดนะคะ การทำงานเราจึงแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกัน นั่นก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องเข้ามาเดินสายร้อยท่อก่อน สายที่เดินก็จะเป็นสายแลนนะคะ เส้นต่อเส้นเดินจากเครื่องบันทึกที่อยู่ในตู้ rack ไปยังกล้องแต่ละตัว ซึ่งเนื้องาน part นี้เนี่ยเราจะต้องทิ้งสายลงมาจากฝ้าเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อความสวยงามของหน้างาน พองาน part built-in งานไฟฟ้าหรืองานโครงสร้างต่างๆ งานตกแต่งจบแล้วนะคะ เราจึงสามารถเข้ามาจบงานส่งมอบงานเซตระบบเข้ามือถือลูกค้าได้นั่นเองค่ะ และก่อนหน้านี้นะคะ หลังจากที่เราได้บีฟงานกันนะคะ ถึงเรื่องสเปคของกล้องการทำงานของกล้องต่างๆ ทางคุณเต๋าก็ได้มีข้อสรุปว่าเขาอยากได้กล้องทุกตัวเนี่ยบันทึกเสียงทั้งหมดนะคะ และสามารถทำ motion detect แจ้งเตือนได้ด้วย และก็ไม่ได้เป็นปัญหาค่ะในส่วนนี้ทางบริษัทนะคะ จัดสรรให้ได้ตามความต้องการของคุณเต๋า 100%เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ช่างก็ได้ติดตั้งกล้องทั้ง 12 ตัวครบแล้วนะคะ ตอนนี้กล้องก็จะอยู่ที่แอป Hik Connect Pro ของเรานะคะ ในมือถือของช่างก่อนที่จะส่งมอบงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากล้องทั้ง 2 ตัวชัดแค่ไหน แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้แล้วด้วยนะคะนี่ทั้งหมดกล้อง 12 ตัว เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปดูแต่ละตัวนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะดูทั้ง 12 ตัวก็ได้ ถ้าเป็นแนวนอนนะคะ กล้องก็จะขึ้นมาให้เห็นทั้งหมดตามนี้ สามารถกดเข้าไปดูได้ด้วยว่ากล้องแต่ละตัวหน้าตาเป็นยังไงความชัดแค่ไหนซูมป้ายทะเบียนก็สามารถมองเห็นได้ด้วยมีแค่ 2 ล้านพิกเซลเองนะคะเนี่ย ซึ่งกล้องแต่ละตัวนะคะ เราก็สามารถปรับมุมกล้องแล้วก็customize ได้ด้วยว่าลูกค้าอยากเห็นอะไรเป็นพิเศษนะคะ จุดไหนที่บอดเราก็สามารถปรับให้เห็นเพิ่มเติมได้ จบกันไปแล้วนะคะการรีวิวการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้ง 12 ตัวนะคะ ของออฟฟิศสร้างใหม่ที่คุณติ๊กและคุณเต๋ากำลังสร้างอยู่นะคะ ตอนนี้ซึ่งหน้างานเนี่ยตอนนี้เสร็จไปแล้ว 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ พร้อมจะส่งมอบภายในวันที่ 31 มกราคมนี้นะคะ ทางเราก็ได้มีการติดตั้งกล้องแล้วก็ส่งมอบงานเรียบร้อยนะคะ สามารถดูกล้องผ่านมือถือได้แล้ว สุดท้ายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนและบ๊ายบาย